สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้นะครับผมภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งเรือนนะครับ อันนี้บอกเลยว่ามีความอินมากๆนะครับสำหรับเรือนนี้ เรือนนี้จะเป็นใน Orient Sun and Moon นะครับ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่ได้หยิบมารีวิวเนี่ย เพราะว่าในส่วนของตัว detail เนี่ยผมรู้สึกว่ามันแน่นเกินมันดูรก แต่พอมาในรหัสใหม่เนี่ยผมรู้สึกว่า ในตัวหนังสือที่เขาทำออกมาเอาออกไปเนี่ยมันเลยทำให้เรือนนี้ผมรู้สึกว่ามันดูดีขึ้นเป็นกองเลยนะครับ มันดูดีขึ้นเยอะมาก แล้วก็ดูเวลาดูอะไรเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันจัดวางในตำแหน่งของหน้าปัดเนี่ยได้ดีกว่าเดิมแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับ วันนี้ก็อดไม่ได้ที่ต้องหยิบมารีวิวนะ ก็ก่อนอื่นเนี่ยผมพาไปดูในสเปค แล้วก็ดูรหัสรุ่นราคากันก่อนนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็เรือนนี้นะครับจะเป็นใน case size ที่อยู่ประมาณ สี่สิบสอง มิลนะครับความหนาอะไรต่างๆ หูสายราคาเนี่ยจะคงไว้เหมือนเดิมหมดนะครับ สิ่งที่มันน่าสนใจของเรือนนี้นะครับ ก็คือในรุ่นในรุ่นของที่มันเป็น Sun and Moon นี่แหละ กับ detail หน้าปัดที่ค่อนข้างแน่น คือออกตัวเลยนะครับ นี่ยอมรับเลยว่าถ้าเกิดเราไม่ดูยี่ห้อ ไม่ดูอะไรเลยเนี่ย เรามองเรือนนี้แบบเปิดใจเต็มๆเนี่ย ผมบอกเลยเรือนเนี้ย ถ้าบอกว่าราคาแสนเนี่ย ผมเชื่อนะครับ หลักแสนเนี่ยผมเชื่อแน่นอน เพราะว่าในเรื่องของหน้าปัด detail เนื้องานเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันกินขาดกับ ดีกว่าในหลายๆแบรนด์อีกที่เป็นนาฬิกาในทรงคลาสสิกแบบแบรนด์สวิสอ่ะ คือมันชนได้สบาย แล้วก็มาในราคาที่แบบไม่น่าเชื่อนะครับ คือมันดีจนแบบ คือแบบเรือนนี้คือคุ้มมากอะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนที่ผมชอบที่สุดก็คือในส่วนของตัวหน้าปัดกันก่อนนะครับ หน้าปัดของเรือนเนี่ยจะมาในรูปแบบสีขาวออกแบบสีขาวไม่ใช่สีขาวจั๊วนะ เป็นสีขาวออกแบบสีขาวเนื้อปูนอะออกแบบมี texture มีลักษณะการทำตัววงนอกวงในของในส่วนตัวหน้าปัดเนี่ย มัน มันแตกต่างกันหมดเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าเรือนนี้ detail มันแน่นจริงๆนะครับ แล้วก็บวกกับในช่องที่ Sun and Moon เนี่ยไม่มีคำว่า Sun and Moon แล้วเนี่ย มันเลยทำให้ detail ต่างๆที่มามาพร้อมกับตัววันแล้วก็วันที่เนี่ย มันดูแบบพอดีกันเลยอ่ะ มันดูแบบไม่รกจนเกินไปเลยทีเดียวนะ บวกกับตัวกระจกเนี่ยที่ทำออกมาเป็นโดมแบบ sapphire เนี่ย มันเลยทำให้หน้าปัดสีขาวเนี่ยถูกยกระดับขึ้นมาอีกนะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่ชอบนาฬิกา look หรูนะครับ ต้องการนาฬิกา detail แน่นๆนะครับ ต้องการแบบดูออกแนวคลาสสิกไม่ตกรุ่น ก็เรือนนี้คือแบบตอบโจทย์สุดๆ แล้วก็ได้ยินว่าเรือนนี้สีขาวนะ มานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ผมก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่ามันมาทีเนี่ยมันก็มาหลากหลายรุ่น แต่หน้าสีขาวเนี่ยมาน้อยด้วยนะครับในล็อตแรกนี้นะ ใครที่ต้องการเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้นะ แต่ถ้าเกิดใครรอรอบถัดไปเนี่ยผมว่าก็ต้องรออีกหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สิ่งที่ผมชอบที่สุดของเรือนนี้คือในส่วนของตัวช่องวันที่ในตำแหน่งประมาณ เจ็ดแปด นาฬิกาถ้าเพื่อนลองเห็นลองดูเนาะ มันจะมีในส่วนของตัวที่อยู่ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีริ้ว มีชั้นบันได มีขั้นนะ ผมรู้สึกว่ามันดีมาก แล้วก็ในตำแหน่งที่เข็มวินาทีที่ทำออกมาเป็นช่องวงกลมที่มีรูอย่างเงี้ย เวลามันตัดผ่านในส่วนของตัววันที่เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นศิลปะ มันมีความที่มัน คือมันมันดูเกินเกินเป็นนาฬิกาข้อมือเรือนหนึ่งอ่ะมันเหมือนเป็นงานศิลปะมันเป็นงานชิ้นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะเพราะว่าในเนื้องานต่างๆเนี่ยการทำตัวขีดในตำแหน่งเลขโรมันต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเข้ากับตัวชุดเข็มมากๆถ้าเราสังเกตตัวชุดเข็มเนี่ยมันจะออกเป็นแบบสีดำๆเงาๆนะครับตัดกับพื้นหน้าปัดที่เป็นออกสีขาวออกปูนนิดๆนะ บวกกับตัวช่องวันสัปดาห์อย่างเงี้ยนะครับที่มีตัวหนังสือแบบจันทร์อังคารอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีตำแหน่งของวันอาทิตย์อย่างเงี้ยที่ทำออกมาเป็นรูปแบบของสีแดงอย่างเงี้ยนะครับผมว่าฟอนต์ในส่วนของตัวเนี้ยผมว่ามันดูสวยมากดูคลาสสิกสุดๆนะครับผมชอบฟอนต์แบบนี้มากๆเลยนะครับมันดูทำให้นาฬิกาเนี่ยไม่ตกรุ่นแล้วก็สามารถใส่ได้แบบ ทุกๆเวลาทุกๆช่วงเวลาเลยนะครับไม่ว่าเราจะซื้อเรือนนี้ไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ยเราหยิบเอากลับมาใส่เนี่ยผมรู้สึกว่าเรือนนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ยงคงกระพันมากๆในในเรื่องของกาลเวลานะ มันเป็น นาฬิกาที่แบบอยู่ยาวอะนะครับสามารถส่งต่อให้ได้อย่างเงี้ยครับก็ผมว่าเรือนนี้เป็นเรือนหนึ่งที่ดูน่าสนใจนะครับแต่เรือนนี้ก็จะมีจุดหนึ่งที่เราต้องดูไว้ก่อนนะครับเนื่องจากตัวกระจกของเขาเนี่ยทำออกมาเป็น sapphire แบบโดม โดมหมายถึงว่ามันจะเล่นเลนส์ขยายนะครับเป็นแบบ ซี เอ็น แบบขยายนะครับมันเลยทำให้เวลาเรามองนาฬิกาโดยตรงๆแบบนี้มันดูชัดแต่พอมาดูด้านข้างปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เห็นเวลานะครับนี่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า อ่ามันจะทำให้เราไม่เห็นค่าเวลาแต่ถ้าเกิดเรามองมุมตรงเนี่ยมองมุมเฉียงเล็กๆเนี่ยจะทำให้เรือนนี้ดูแบบเวลาได้โดดเด่นมากๆนะครับนี่ต้องแลกมาในเรื่องของความสวยงามนะ ตัวเรือนก็การขัดตัวเรือนก็จะเป็นแบบการขัดแบบเงานะครับการแบบ มีความเงา มีความมันอย่างชัดเจนนะครับตัดกับในส่วนของตัวหน้าปัด อย่างเห็นได้ชัดมากๆนะครับ ตัวสายก็ทำออกมาในรูปแบบของสายสีดำนะครับทำมาเป็นลายหนังจระเข้นะครับเป็นหนังวัวปั๊มลายนะครับทำเป็นรูปแบบของสายหนังจระเข้นะครับก็ฟีลลิ่งก็ออกแบบมันๆเงาๆนะครับเข้ากับตัวเรือนมากๆนะครับแล้วก็ตัดกับในส่วนของตัวหน้าปัดที่เป็นรูปแบบสีขาวนะครับมาพร้อมกับบานพับแบบปีกผีเสื้อนะครับก็ลุกหรูแน่นอนนะครับมาพร้อมกับแบบนี้ ด้านหลังนะครับก็จะมาในรูปแบบของเครื่องนะครับก็เป็น เอฟ หก บี สอง สี่ นะครับการสำรองพลังงานก็สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับเป็นการเปิดเครื่องโชว์กลไกแล้วก็มาพร้อมกับฝาแบบเกลียวนะระดับกันน้ำของเรือนนี้ถ้ามาในรูปแบบของสายหนังก็จะมาแค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะครับไม่ว่าจะมาแบบไหนถ้าเป็นสายหนังปุ๊บเนี่ย ห้าสิบ เมตรคือสูงสุดแล้วนะครับเพราะว่าสายหนังเนี่ยจะไม่ค่อยถูกกับน้ำเท่าไหร่นะครับ คือโดยรวมแล้วเนี่ยนาฬิกาเรือนเนี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะครบหมดถ้าเกิดใครที่ต้องการนาฬิกาแบบใส่ออกงานออกเดรสสายหนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อยากได้แบบแค่แบบขึ้นข้อดีๆหน่อยอย่างเรือนนี้ถึงแม้ว่า case size ของเขาเนี่ยจะมา สี่สิบสอง ถ้าเราเทียบกับนาฬิกาเดรสส่วนใหญ่ที่อยู่ประมาณ สี่สิบ อย่างเงี้ยผมว่ามันก็ดูใหญ่ไปนิดนึงแต่ถ้าเกิดเราเอามาอยู่บนข้อมืออย่างเงี้ยอย่างข้อมือผมมาครับ หกจุดสาม นิ้วอย่างเงี้ยนะครับก็ผมก็รู้สึกได้เลยนะว่ามันใหญ่ไปนิดนึงแต่ว่า ความที่มันใหญ่เนี่ยมันทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดูโดดเด่นมากๆนะครับ คือแบบคนมองแน่นอน แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ข้อมือใหญ่กว่านี้นะ ประมาณ เจ็ด นิ้วเนี่ยผมบอกเลยใส่เรือนนี้เพื่อนๆจะใส่สวยมากๆนะครับ ส่วนนี้ใครที่ข้อมือเล็กเนี้ยต่ำกว่า หก นิ้วเนี่ยผมอาจจะยังไม่ค่อยแนะนำกับรุ่นนี้นะ เพราะว่า case size ของเขาเนี่ยมันอยู่ตั้ง สี่สิบสอง มิลนะครับ เหมาะจริงๆเนี่ยผมว่าประมาณ หกจุดห้า นิ้วขึ้นไปอะใส่สวย แต่ถ้าเกิดใครต้องการนาฬิกาทรงนี้แล้วก็ดูใหญ่ๆนิดนึงก็อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ ก็แล้วต้องต้องแล้วแต่ชอบจริงๆนะครับ แต่บอกเลยว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าตอบโจทย์หมดทุกอย่างนะครับ ใครที่ข้อแขนเล็กกว่าผมอย่างเงี้ยอยากจะให้ผมในตำแหน่งการปรับรูเนี่ยอยากให้ผมเจาะไปให้เลยเนี่ยผมก็สามารถ จัดการให้ได้เลยนะครับ ยังไงก็แจ้งมาได้นะครับ ก็ผมว่าการที่เขาเอาตัวหนังสือ Sun and Moon ออกไปเนี่ยมันเลยทำให้เรือนเนี้ยถูก ถูกตรีว่ามันเป็น Moon Phase ได้เลยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยหลายคนมากๆนะครับที่ชอบสอบถามมาประมาณว่า ต้องการแบบ Moon Phase แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้หรอกในในส่วนของตัวข้างขึ้นข้างแรม แต่เขาไม่อยากได้ที่มันเป็นคำว่า Sun and Moon มันดูไม่ดีมันดูไม่หรูนะครับ ก็พอตัดคำว่า Sun and Moon ไปเนี่ยมันก็มีความคล้ายคลึงกับนาฬิกา Moon Phase เลยนะ ก็ Moon Phase กับ Sun and Moon เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมเล่าคร่าวๆนิดนึง ถ้าเป็น Sun and Moon เนี่ยมันจะบอกกลางวันกลางคืนเหมือน เอ เอ็ม พี เอ็ม ส่วน Moon Phase เนี่ยมันจะบอกข้างขึ้นข้างแรมนะครับ หมายถึงว่าคือเราดูดวงจันทร์นะครับ จะแบบนั้นเลยนะครับ จะแตกต่างกันแบบคนคนละแนวเลยนะครับ คนละแบบเลยนะครับ จะไม่เหมือนกันเลยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของความแตกต่างนะครับ แต่อันเนี้ยมันก็เลยทำให้มีกลิ่นอายของ Moon Phase ด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้นาฬิกาเรือนเนี้ยดูหรูขึ้นไปอีกนะครับ ผมว่าน่าสนใจนะ การที่เขาตัดหนังสือออกเนี่ย ผมว่ามันดูดีขึ้นเยอะมากนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ใครมีอะไรสงสัยเพื่อนๆก็สามารถสอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ต้องการเรือนนี้นะครับในราคาพิเศษเพื่อนๆก็สามารถเพิ่ม คิว อาร์ Code ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ส่วนใครที่สนใจแบบผ่อนชำระนะครับ ผมก็ทำรายการผ่าน Shopee ได้เลยนะครับ มีบริการเรียบร้อยแล้วนะครับ อยากได้รุ่นไหนแบบผ่อนชำระก็ทาง Shopee ได้เลยนะครับ ถ้าไปติดตามก็ไปเก็บโค้ดส่วนลดไว้ก่อนได้นะครับ แล้วก็มีอะไรก็สามารถสอบถามได้เรื่อยๆนะครับ ยังไงวันนี้ผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้เท่านี้นะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ